ฟาร์มของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป EVO กันดีกว่า ไหนว่าแวมไพร์แวมไพร์แวมไพร์ โอเค ฟาร์มของครบทุกอย่างนะครับ ของนี่ไม่ต้องการอะไรเยอะเลยง่ายมาก EVO ไปเลย โอ้ได้มาแล้วนะทุกคนสำหรับเจ้า Vampire Lancer นะครับ super rare นะทุกคนหนึ่งในตัวจาก Battle Pass ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู skill ทั้งหมดแล้วก็ damage ทั้งหมดของเจ้าตัวนี้กันเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู skill ทั้งหมดของเจ้าตัวนี้กันเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดู skill ทั้งหมดนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดู stat พื้นฐานของเจ้าแวมไพร์จาก Battle Pass ตัวนี้กันเลยครับ เจ้าแวมไพร์ครับทุกคน stat การโจมตีเริ่มต้นอยู่ที่ 3,600 นะครับ ระยะเวลาในการโจมตีครับแค่ 4 วินาทีเท่านั้นเองครับ DPS ครับ 900 เลยนะทุกคน ระยะ rank ครับอยู่ที่ 49 ซึ่งสั้นมากนะครับ ส่วนการวางเงินครับอยู่ที่ 1,000 เรามาดูโบนัส stat กันดีกว่า ทุกคนโบนัส stat ครับผมอัพเต็มนะครับผมระยะ rank ครับผมอัพแค่ 112 นะ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยลดไปถึง 88%เลยนะทุกคนถูกมากๆนะครับ แล้วก็เลเวลตันเป็นที่เรียบร้อยนะเลเวลที่ 40 นะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ทั้งหมดของเจ้าแวมไพร์ตัวนี้กันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่โมเดลของเจ้าตัวนี้เลยนะครับทุกคนโมเดลครับหลังจากที่ EVO มาแล้ว จะมีเอฟเฟกของค้างคาวขึ้นมานะทุกคนแล้วก็ชุดก็จะเปลี่ยนไปจากเริ่มต้นหรือเปล่าทุกคน อาวุธประมาณนี้ครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวนี้มาจากการ์ตูนเรื่องอะไรนะทุกคน จริงๆผมได้มานานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งมาว่างนะ ก็เลยเพิ่งได้มารีวิวนะครับผม นี่เลยครับโมเดลประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันที่การโจมตีนะครับทุกคน การโจมตีครับทุกคนโอ้โห <laughs> ทุกคนตัว Battle Pass การโจมตีกระจอกมากครับ เหมือนเสกหน่อไม้ขึ้นมานะทุกคน damage ครับบวกจาก leader buff นะครับ 120% ATK นะ damage จะอยู่ที่ 8,000 ครับระยะแรงอยู่ที่ 49 ระยะการโจมตีอยู่ที่ 4 วินะครับผมส่วน passive พิเศษของมันนะครับทำให้เลือดไหลไป 125%เลยนะ เอ้ย 150%เลยนะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีถัดไปกันเลยครับ การโจมตีถัดไปมีไหม มีนะครับ เปลี่ยนจาก circle เป็น circle เหมือนเดิม โอ้ย ทุกคน นี่มันหน่อไม้ 4 อันขึ้นมา เสกหน่อไม้จาก 4 ทางเลยครับ แล้วก็พุ่งไปโจมตีนะ ประมาณนี้เลย การโจมตีถัดไปครับ มีนะครับ เป็น circle ที่ไกลกว่าเดิม แล้วก็ตีแอร์ได้ด้วยนะครับทุกคน เสกหน่อไม้มาเหมือนเดิมครับทำไมมันมีแต่หน่อไม้วะทุกคน <laughs> ไอตัวนี้มันเป็นตัวเสกหน่อไม้การโจมตีถัดไปมีไหม ไม่มีครับทุกคน damage จะอยู่ที่ 200,000 เท่านั้นเองครับ ระยะ range อยู่ที่ 34 นะครับ เอ้ย 94 นะ ส่วนระยะเวลาในการโจมตีอยู่ที่ 6 วินาทีนะครับผม buff ออมไม้เข้าไป damage จะอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย damage จะอยู่ที่ 290,000 นะครับผม ส่วนถ้า buff ไอจังเข้าไปนะครับ damage จะอยู่ที่ 650,000 ทุกคนครึ่งล้าน ตัวจาก Battle Pass นะครับผมหาไม่ยากเลยนะ แค่เลเวล 20 เท่านั้นเองครับโอ้ย เป็นหนึ่งในตัวโหดนะทุกคนสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปของเจ้าตัวนี้กันเลยครับ เจ้าตัวนี้ครับเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะครับ เพราะว่า damage อยู่ที่ 600,000 เลยนะทุกคนถ้า buff ทุกอย่างเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาไปไต่ด่านได้นะ เพราะว่า passive มันก็ดูดีมีเสน่ห์นะครับ เอาไปผ่านด่านของไอ้เจ้าคาตานะ Chainsaw Man นะทุกคนทำได้นะครับผมส่วนตัวก็เอาไว้ประดับ ID นะครับสำหรับผมนะ โอเค คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ